อาจยังไม่เคยมองเห็น อาจยังไม่เป็นดังฝัน ชีวิตที่ผ่านที่ยังไม่ถึงจุดหมาย อาจมีที่เหนื่อยจนท้อ ก็ยังจะขอก้าวไป ถึงแม้จะไกล ไม่เคยหันหลังให้มัน ไม่มีอะไร ได้มาง่ายได้ที่ใจฉันรู้ ก็พร้อมจะเดินและสู้มันต่อไป เส้นทางชีวิตของฉัน ถึงแม้ว่ามันไม่โรยด้วยกลีบดอกไม้ แต่มันเป็นทางที่ฉันเลือกเดินด้วยหัวใจ เส้นทางชีวิตสายนี้จะขอพิสูจน์ด้วยแรงและพลังใจ จะเดินมุ่งไปด้วยลมหายใจของฉัน ที่ทุ่มเทไปวันนี้ ไม่นานต้องมีวันนั้น ความฝันที่มันได้เป็นอย่างที่ตั้งใจ ไม่มีอะไร ได้มาง่ายได้ที่ใจ ฉันรู้ ก็พร้อมจะเดินและสู้มันต่อไป เส้นทางชีวิตของฉัน ถึงแม้ว่ามันไม่โรยด้วยกลีบดอกไม้ แต่มันเป็นทางที่ฉันเลือกเดินด้วยหัวใจ เส้นทางชีวิตสายนี้จะขอพิสูจน์ด้วยแรงและพลังใจ จะเดินมุ่งไปด้วยลมหายใจของฉัน เส้นทางชีวิตของฉัน ถึงแม้ว่ามันไม่โรยด้วยกลีบดอกไม้ แต่มันเป็นทางที่ฉันเลือกเดินด้วยหัวใจ เส้นทางชีวิตสายนี้จะขอพิสูจน์ด้วยแรงและพลังใจจะไม่ท้อใจ จะเดินมุ่งไป ด้วยลมหายใจของฉัน ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ที่ใจฉันรู้ ก็พร้อมจะเดินและสู้มันต่อไป เส้นทางชีวิตของฉัน ถึงแม้ว่ามันไม่โรยด้วยกลีบดอกไม้ แต่มันเป็นทางที่ฉันเลือกเดินด้วยหัวใจ เส้นทางชีวิตสายนี้ จะขอพิสูจน์ด้วยแรงและพลังใจ จะเดินมุ่งไปในลมหายใจของฉัน ที่ทุ่มเทไปวันนี้ ไม่นานต้องมีวันนั้น ความฝันที่มันได้เป็นอย่างที่ตั้งใจ ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ที่ใจฉันรู้ ก็พร้อมจะเดินและสู้มันต่อไป
ท้ายคลิปนี้ขอเชิญทุกท่านมาเที่ยวจังหวัดลพบุรีกันนะคะ ท่านสามารถติดต่อสอบถาม รายละเอียดเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยว ของจังหวัดลพบุรี หรือขอความช่วยเหลือ ได้ที่สถานีตำรวจท่องเที่ยวลพบุรี ลพบุรี Tourist Police หรือสายด่วน 1155 พวกเรายินดีรับใช้ค่ะ และท่านสามารถอุดหนุนสติกเกอร์ เพียง 20 บาทเท่านั้น ได้ที่พี่ปูธนนท์ได้เลยจ้า ขอบคุณค่ะ ตำรวจท่องเที่ยวลพบุรียินดีรับใช้ค่ะ
ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ที่ใจฉันรู้